สิ่งแรกเลยคือเกิดจากการที่เราไม่เข้าใจกันค่ะ พอไม่เข้าใจก็ไม่พูดคุยกัน ไม่สื่อสารกัน สะสมความรู้สึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็เกิดปัญหาขึ้นในครอบครัว การที่เราสื่อสารกันไม่ใช่การห้าม การสั่งหรือการขู่นะคะ อย่าทำแบบนี้นะ ถ้าทำแบบนี้ออกจากบ้านไปเลย ระวังนะ ไปดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยเดี๋ยวโดนลากตัวไป ซึ่งคนที่ฟังก็รู้สึกไม่ดีค่ะ ขนาดเราฟังเองเรายังรู้สึกไม่ดีเลยใช่ไหมคะ เวลาที่เราพูดคุยสื่อสารกันในครอบครัว พูดในความจริงจากความรู้สึกจริง ๆ อย่างเช่น ที่แม่บอกหนูไม่ให้ทำสิ่งนี้หรือที่แม่ห้ามหนูไม่ให้ไปดึกดึกดื่นดื่นอะลึกๆแล้วอะแม่เป็นห่วงหนูมากนะลูก ถ้าหนูเป็นอะไรขึ้นมา แม่จะเสียใจมากๆเลย แล้วหนูก็คงเสียใจไม่น้อยไปกว่าแม่ หรือถ้าเกิดว่าไม่กล้าที่จะพูดออกไปกับลูกอะไม่กล้าที่จะคุยกันจริงๆอะค่ะ ให้ใช้ท่าทาง แววตาที่มองเขา ท่าทางที่โอบกอด การสัมผัส ภาษากายแบบไหน จะทำให้ลูกของเรารู้สึกอบอุ่น มั่นคงปลอดภัย ภาษากายก็เป็นการสื่อสารรูปแบบหนึ่งนะคะ แม้ไม่ใช้คำพูด คนที่ดูก็สัมผัสได้ว่าเรารู้สึกยังไง รู้สึกถึงความห่วงใย รู้สึกถึงความรัก หรือรู้สึกถึงความกลัว